สวัสดีครับแฮ่เพิ่นพามา พาเพิ่นมาเบิ่งเห็ดอันนั้นพี่น้องมาเบิ่งเห็ดถ่าน เพิ่นมาพอ ก็เจ้ามื้อนี้ก็เจ้าตัดยางอยู่ก็เจ้าก็บ่เห็น
สวัสดีจ้าก้อยแก้ว ละเบ๋อ Channel พี่น้องมาเบิ่ง
ถึกดีใจฮือมือเบิ่นนะ
จักสิหลายจักสิหลายหรือน้อยส่ำใดจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ดปวกจิก แต่บ่รู้ว่าสิน้อยสิหลายส่ำใดผู้มันขึ้นอยู่ทางผู้อ้าย ผู้ นี่นี่นี่
ผมบอกกับเพิ่นอยู่เด้
อืมหอม
ผมว่า มื้อนี้ก็เจ้ามาตัดยางบ่อ้วนตัดมันโอ้ยตัดก็เจ้าบ่ได้ดอกกันไว้ ตัดว่าซั่น
นี่นี่นี่
เอาตัวไหนก่อน
เก็บเลยปะ
เก็บเลย โอ้ยเบิ่งใบไผ่ในเด้อนั่นน่ะ
น้องก็ว่าอยู่ นี่ มันจะเริ่มอันนั้นจะแตกแล้วจ้ะเพราะว่ามาช่วงบ่ายจ้ะ
น้องเอาปลายมีดเชี่ยมึงดูใบไผ่นุ่นๆน่ะ
มาช่วงบ่ายมันก็เลยอัน นั้นแหละ
หอม กินหอม
โอ้ยสิหมูใหญ่หมูน้อยสำใดเนาะจ้ะ
เมื่อกี้มันกัดสิยายไปเนาะเดี๋ยวถ้าเนี้ยมึง
อืมเบิ่ง แม่น โอ้โหภูเขามันล้มนะ แบบนี้เลยเนาะมันดอกมันบานนะ
โน้กระเจ้าคือสิบ่เห็นเนาะ หรือว่ากระเจ้าตัดแต่อย่างบ่ได้สนใจ
ตั้งใจตัดอย่าง บ่ได้ตั้งใจมาหาเฮ็ดคือเฮาเด้
เดี๋ยวไปทางบุญก่อนไปเอาบุญก่อนเออ แนมเบิ่งดีๆห้าม
ใส่เนาะเนาะ
ออกไปฮอดไสเนาะพี่น้อง
คือสิเจอหมู่น้อยแท้เจอยามใดก็ได้ เดี๋ยว
พาเพิ่นขี่รถหา ไปเบิ่งหม้องเคยออกก็บ่ได้
บ่ออกเนาะโอ้ยมัน
บ่เอ้ยหยุดหยุดหญ้าก็มีเด้อนั่นน่ะ
นี่มันสิเหยียบนี่นี่
เออ ปูเออปูนี่ข้างหน้าเพิ่นก็มี เกี่ยวยากเนี่ยกับใบใบไผ่นี่ละบัด
นี่นี่คุณ อันนี้ดอกนี้
เพิ่นลงไปเบิ่งแล้วบ่มีครับเพิ่น
บ่ออกเลย ออกสำนี้สิได้มองน้องเก็บมาเร็วคุณเอาตะกร้ามาให้น้อง
ทางฝั่งนี้ก็เบิ่งเบิดแล้วบ่ เนาะ ดีก็บ่ได้วะเนอะหมด
ดีกว่าบ่ได้เนาะ ดีกว่าบ่พอ
แห่งขี่รถหาเบิดมือก็บ่มีบ่เห็นพี่น้อง
วันนี้มาเบิ่งเห็ดถ่านอีก เห็ดถ่านก็โรยเนี่ย
เห็ดถ่านก็บ่อันนั้นก็มัน เฒ่าหมด
เมื่อวานนี้บ่ได้พากันมา
บ่ได้มาเมื่อวานนี่
เลขออกห้ามหากิน นี่ปะ อุ้ยหมดเลย
เห็ดมันเหี่ยวหลายจนนั้นโอ้
มันบ่เหี่ยวเลยงามๆอืมหมดเลยนะปะ
ตัวนี้นะวะ ตัวนี้นะอยากโรยบ่ โอ้ยตกใจหมดเสียงล้มหมดเลย
ลมพัดไปไป ขายังขายังได้อยู่จ้ะ ขายาวขนาดนี้ อืมสิ่งนี้ คือสิมีซ้ำนี้เนาะ แต่งานใดก็บ่เจอเป็นหมู่ใหญ่ๆคือเป็นเนาะ
ย่างแก้วเด้ออ้วน
พูด
อ้วน
นะ
ย่างแก้วเด้
ยางเกี่ยวบ่
อย่างหอม
เห็นไหมโอ้ยโอ้ยนี่คุณ
มองขาเพิ่นเจียมกินนี้น่ะบ่แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นดอกนี่ดอก งามเด่น
ย่างใหม่ๆพี่น้อง ตำแก้ว
อ้ายแม่นบ่นี่โอ้ยลองดึงเอาเลยโอ้ยเบิ่ง
นี่ดึงเอา
ลองดึงเอาเลยขามัน นี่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  ที่บ่เห็นกันย้อนไฟไผ่นี่แหละ
เออก็ยังว่าเบิ่งยากก็สิแม่นใบไผ่
คันบ่บาด
เบิ่งหม้องนี้เบิ่งอ้วนแม่นบ่
คันบ่บาดนี่บ่เห็นเลยเด้อ
อืม บ่เห็นนี่เลยเหรอสีมันสีคือใบไผ่เนาะครับอืมเห็นบ่พี่น้อง สีมันใบไผ่เลยเนี่ย
เทิงๆก็มี
โอ้ยเนี่ย อืมมันหน่อยมาติดกัน
ดูว่าออกออกไปแล้วบ่เพิ่นเก็บไปแล้วแล้วมันเหลือบ่
อันนี้มันเหลือเก็บบ่
เออ
บ่นะ
มันเกิดน่ะนำหลังจังซี่นะคุณ
ขนาดนั้นมันต้องมุนกว่านี้แล้วอ้วนในใบไผ่นะ
เนาะ
อืมมันก็ต้องแหลกเล่ๆแล้วเนาะแต่เขาเก็บนี่
ต้องมีหอยเปิด
เขาเก็บแล้วแล้วนี่มาเบิ่งในเปียงนี่มุนเอเล่แล้วนะ ก็ฮ้อนเหลือให้พี่น้อง เอาเหลือให้
เก็บยางพอจะเป็นลมแดด
<laughs>
แดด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 
จนหนาลาพี่น้องเก็บอย่างเพื่อแล้ว
ขาใหญ่ขนาด ในก่อไผ่ก่อนี้เนาะปีกายนี้เนาะได้หลายเนาะ
เนี่ย ให้พี่น้องก่อไผ่ก่อข้างหน้าปีกายนี่ได้ตะกร้าหนึง
มาจอบอยู่จะบ่ออกยังบ่ออก
แต่ปีนี้มาจอบหลายเทื่อแล้วบ่ยอมออกให้
โอ้ยดีใจ อุตส่าห์เห็นนะจ๊ะ เจอมูใหญ่กับอะไร
พ่อให้ได้เก็บดิ
แม่น
มาหาดูแล้ว มาหาดูแล้วบ่ได้จักเทื่อหลายกระเจ้าก็เลยว่าเอ้าให้ให้มันให้ได้เก็บจังหน่อยเพราะ ดีใจ
ปะไปย่างเบิ่งอีก เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดน้ำหมาก ดอกหนึ่งได้ปะเห็นปะแดงๆ โอ้ยขาอยู่ไหน
ใส่มันมานะ
นี่
นี่เดี๋ยวอ้วนสองอันนั้นนี่เดี๋ยวนี่
ใส่
เออแน่แน่แน่เออน่ะแม่นบ่นั่น อย่างสวยเลย
ใส่อีกดอกหนึ่ง
เมื่อกี้เพิ่นบ่ายบ่แม่นโอ้ย
โอ้เอาแล้ว
เอาแล้ว ตัวนี้
มันก็อยู่ติดดินโพด บ่เห็นอ่ะ พี่ดอก ว้าวมีสองดอกเลยไอ้ พี่น้ำ
หาไม้ก่อน
พี่น้ำสองดอก
เดี๋ยวเอาไม้ก่อนพี่น้อง
เย้
อืม
พี่ ขาอยู่ไหนอุ้ยมีดอกน้อยนำ แสดงว่าสามนั่นนี่นะ ยังไงไข่ตะมุตะมิ
เนาะ โอ้งามจัง
อืม
อืมงามเนาะ
พี่ดอกนี้ ดอกพอดีล้างง่ายเลยงามๆ ดอกนี้
มันติดกิ่งลงเนี่ย
เห็ดถ่าน ยามบ่ายกะสิ บ่ชื้นบ่สันปานใดเด้อจ้ะ
แห้งๆ
อยากได้แบบนี้ดิ จักดอกคะ สองดอก ขาอยู่ใสขาอยู่ใส
อืมดอก ดอกเนี่ยก็ ดอก ขี้เหล็ก ลดแล้ว
อืม
ดอกบัวบางเนาะป้านี่
อืม
ดอกหนา
ดอกนาได้
เห็ดก็สิเริ่มอันนั้นแล้วพี่น้อง
เริ่มวายแล้ว
<laughs> เริ่มสิวายแล้วครับ ก็ เริ่มสิได้ย่างหาคักๆแล้ว
ว้าว
ดอกนี้ขนาด
คิดว่าเท่าไหมเนี่ย
อยากได้ดอกทำนี่พี่น้องที่ยี่สิบเศร้าดอกนี้
อือหือ
อืมได้บ่ละอ้วน
มันคืออันนั้นแท้ มีเห็ดเพิ่งดอกนี่
ฝนหมดฝนแรงสองสามมือนึงก็แห้งไปเลยพี่น้อง
จนแตกแหงหมด
มาไอ้เก็บ
ดอกหนาหลาย ซามาน้องสิเก็บ โอ้ยเบิ่งข้างหน้าพวก ดำดำแม่นหมดจ้ะ
จนแตก
นี่กะฝนเพิ่งเศร้าตก ตกเศร้าใหม่ๆเลยจ้ะฝน อืม ยังได้อยู่เด้อจ้ะ เห็ดถ่านเนาะเห็ดทะสมซื้อเนาะมันก็สีดำแบบนี้แหละจ้ะ
เอาเบิดเลยครับ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก็สิไปหาแม่แล้วครับ
บ่กี่มื้ออย่างเนาะมื้ออื่นนี่แหละ
หืม
เบ้อค่ะ มื้ออื่นนี่แหละแม่โทรมามื้อใดสิเอาเห็ดมาส่ง อยากกินแกงเห็ดแล้ว ก็สิได้ไปส่งตัว
อ่าเบิ่งพี่น้องดอกเห็ด
เอ้ยมีดอกน้อยนั่นนี่จ้ะ
เต็มตะกร้ามื้อนี้เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่งเว้าค่ะ อ่า มันมีดอกสองดอกซ้อนกันคุณน้องเลย
แข็งอยู่แล้ววะอ้วน
เราแข็งแล้วเนาะ
ว่าแข็งอยู่พี่น้อง
ดอกเห็ดหน้าน่ะ โอ้
ปอเบิ่งเนาะโอ้พี่น้อง
สองดอกไง
อือ
งามขนาดดอกหนา
วางดีๆ
ตึกเลย
เอาหมดครับเอาหมดวันนี้วู้ พี่น้องเห็นไหมครับโอ้
เพราะว่าอยากกินแบบสดๆเอาเอานี่คู่นี้นี่
เขากำลังว่าจะไปเบิ่งคุณ
เอาใส่ตู้ไว้ได้บ่ฮะ
ได้
เพราะว่าอยากกินแบบนึ่งสดๆหั่นนะ
เพิ่นอยากได้กินบ่อยากได้กินเห็ดเบิ่งพี่น้องเบิ่งดอกนี้
นึ่งกินสดๆมันก็ได้คนละฟิวกับใส่ ฟิตไว้เด้อ
เอา มา
อือดอกนี้
เอาดอกนี้ก่อนบ่อืมเบิ่งพี่น้องเบิ่งมันแห้ง
ดอกมันหนาค่ะเดี๋ยวคุณ
ก็สิบ่เป็นหยังนะมะเฮาเก็บไปเฮาก็บ่ต้องล้างบ่หรือสิล้างแล้วใส่ตู้
บ่ต้องล้าง
แม่นบ่
แม่น
ล้างโลด
ล้างแล้วมันก็หนะมันก็เปื่อยแล้ววะไปไง ถ้าได้ล้างแล้วมันก็ต้องได้ต้ม
ไอ้ว่าบ่ล้างแล้วหาได้ไปล้างมันก็สิเละตุ้มเป๊ะ เอาลองเบิ่ง อืมมึง คนแห่งขาวมันมักกินเห็ดดำๆเนาะพี่น้อง เอามาพี่ก่อนเบิดยัง เอาข้างเครื่องก่อนนั่นดอกนึงเหยียบแล้วบ่พญานั่น
ยังดอกมันขึ้นใหม่
โอ้โหโอ้โหโอ้
อยากได้ไข่แบบนี้
โหบักใหญ่เลยพี่น้อง เอาเก็บตัวนี้ก่อนเร็ว ไอ้ พี่พี่น้อง
ขึ้นในหนทาง
<laughs> มึงสีเห็ด
เห็ดทาน
สะอ่อนสีเห็ดเนาะพี่น้อง โอ้แสดงว่า
โอ้ดอกนี้เอาอยู่บ่บ่เอาดอก
เอาแข็งอยู่พุ่นน่ะเบิ่งมีดตียังแข็งเป็กอยู่เอารอด
อืม อื มมันดำคักอะแม่คุณ
ญาติพี่น้องแห่งหลาย
มันเป็นหยังทำไมคือดำ ปานคนซูนแท้
ถึกน้ำ คิดว่าแบบ ฝนตกใส่น้ำถือกกับเพิ่นก็สิสีออกนะ <laughs> เบิ่งสีนะพี่น้อง เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องว่า เบิ่งดอกนี่ยังจัง <laughs>
<laughs> ปานก้อนขี้ถ่านไฟ
ป่านดานครับป่านกินทาน แต่ว่าแซ่บเลยพี่น้องแกงสดมื้อนั้นแซ่บครับ
บ่เห็นดอกน้อยนะมื้อนี้นะขึ้นค่ะ ตัวนี้เลย
ขันมื้อนี้เฮาบ่มาก็สิรวยนี่เนาะอ้วน
โรยแล้วดำปานนี้ล่ะ จอบสิโรยเลยตึ๊ด
ยามออกพี่น้องเอ้ยหาก็บ่ไหวครับเมื่อย
ว้าว เป็นหมู่เลย
ออกคักกับตัดยางเนาะมันบ่ได้ขายบ่ได้ ตัดเจ็ดน้ำก็จะไอ้นั่นครับ ตัดเจ็ดน้ำเราก็มีเวลาเนาะห้าโมงเที่ยงเราก็แล้ว อันนี้บัด จนบ่ายสองครับก็ได้พาพี่น้องมาหากิน บ่ไหวจนตัวคนก็ดี บัดนี้กลับไปบัด
สวย
เพื่อเพิ่นสิได้ล้างเด้พี่น้องผมบ่ได้ล้างซอยเพิ่นเด้ ผมคนมือหนักล้างมุนหมด แล้วก็ใจร้อน
ล้างบ่ออก ล้างบ่ร้อนบ่
ต้องใจเย็นๆล้างนี่ครับ เบิ่งครับจังซี่ ขี้ดินหลายเด้อพี่น้องคันบ่ล้างใจเย็นนะ ยำแต่ขี้ดินครับ จังผมนี่เฮ็ดบ่ได้เลย ต้องให้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น บัดเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวก็ ทุ่มครึ่งสองทุ่มก็ได้นอนบัดนี้ คนเฮาก็บ่ไหวบาดนี้ ถุงมือเพิ่นก็บ่ได้เอามานำนี่
อืมบ่เอา ลืม ครับ
มาพี่ก็เร็ว สองดอกเห็นบ่
ไป อ๋อ สงสัยจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้งนี่ เฮ็ดนี่เนาะ
ลืมแล้วล่ะ
บ่มีดอกน้อยแล้วเนาะ
ไอ้ ตรงนี้นะเฮามาบ่บ่ค่อยได้เด้ตรงนี้นะมาอันนี้ล่ะรอบแรกที่ว่าตรงนี้ได้หลาย
มันได้อยู่แต่ว่าดอกมันน้อย
อืมตรงนี้นะ เนี่ยครับพี่น้องเพิ่งจะได้ดอกไง
ส่วนมากสิได้แต่เป็นจีเป็นไข่มัน โอ้ย
เอา มันตัดจังไหนก็เป็นจังซั่นโอ้ยมันโอ้ยฝังดินพี่น้อง
หายลงอีกพูด
โอ้ เอา ก็เฮาก็นึกว่ามันตัดจังไดมันค่อยดึงหลุดออก
แอนมาหายเฮาอีก เป็นน้ำเฮ็ดผัด ได้บ่นะ
ได้ มา จิ้มลงไปในดินเลย อืม เบิดแล้วพี่น้อง
มาเมื่อบัดนี้ค้ำแล้ว เนี่ย ก็ยัง คงได้เกือบเต็มตะกร้าเหมือนเดิม
ไหนยกมาเบิ่งดู อืม เห็ดปวกนะพี่น้อง จักสิเป็นสภาพใด
<laughs> อยู่ข้างล่าง กากนาด มันก็สีดำไปนี่แหละคน คนแห่งบ่ายแห่งดำเด้อจะเฮ็ดอันนี้ เอานะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยไก่พงกสิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วค่ำแล้วพี่น้อง